วันนี้ผมจะถามเขาว่าเคยกินโค้กบูดไหม ไม่ใช่สายเติมนะ ไม่ใช่สายเติมจริง แต่ผมไม่ใช่สายเติม เนี่ย เอาลงจริงๆอะ มาถามว่าผมไม่ลง 2-3 เดือนล่ะ ขี้เกียจลงเหรอ อ่ะ เนี่ย อัดคลิปมีเสียงได้ไง ผมใช้แอปนี้เลย นั่นแหละ ไอ้ฟ้าๆ ไหมนั่นน่ะ เป็นสีแล้ว นั่นน่ะ ผมมีเสียง นั่นแหละ สาเหตุที่ผมมีเสียงอะ จะมาถามว่าเคยกินโค้กบูดไหม นี่ ตึ้ง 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 นี่ผมมีเทคนิคให้มาถ่ายรูปตรงนั้นอะ ใครก็ได้ ขึ้นชิงช้าสวรรค์แน่นอน เนี่ย ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ไง เขาสงสัยเสาเนี่ยมันขึ้นได้ ทำไมมันขึ้นได้ล่ะ ไม่ใครเคยรู้ โง่ นี่ไง ขึ้นตรงนี้ไง อ้าว เนี่ย ถ้าวิ่งดู ให้ ว้าบ โอ้ วิ่ง ปิ้ว วิ่งไม่ได้นี่ แต่บางคนก็เขาก็รู้แล้ว ปิ้ว โง่เอง โง่เองเนาะ มันจะดันทำไมไกลขนาดเนี้ย ไม่รู้ดิ เคดดี้มันโดนเนิร์ฟไหม ที่มันวิ่งอยู่ขนาดเนี้ย เออ เนี่ย มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ ซูมแบบเนี้ย มันจะขึ้นไปเรื่อยๆ เอ้ย อันนี้มันจะอัดนานแค่ไหน ผมขี้เกียจอัดนาน ซูมไป รู้จักอคติไหม ฮะ ช่องนี้รู้จักไงเนี่ย เออ เอา เอ้ย ขึ้นยากนะเนี่ย ขึ้นให้ได้ จะวิ่งก็กระโดดไปก็ได้ ผมไม่ได้โปรนะ เอ้ย โอ้ เอาปืนดีกว่า ขึ้นง่ายไปอีก โอ้โห นี่มันขึ้นไม่ได้อีกอะ ฟอร์ซ่าละกันไม่ใส่เลย ไม่ได้นะ ไอดีที่ผมทำคลิปแรก มันคือไอดีทีมงานการีน่าจริงๆ นี่ ไม่รู้ดิ ช่องพี่วินเขาไปเจอ 00 เอ้า เฮ้ย เอ้า ผมวาร์ป เอ้ย ผมไม่ได้โปรนะ เฮ้ย ผมไม่ได้โปร เป็นไปได้ไง ขอจบคลิปแค่เนี้ย มันโปรไปเนี่ย